สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายฝนวัดป่าอาเจียงแล้วก็ เอฟ ซี ไพวัน นะครับ วันนี้วันแรกครับเดือนแรกที่สายฝนออกไปทำงาน <laughs> ดูครับนี่ เนื่องจากวันนั้นควานนัทจะพาออกมานะครับควานต้นไม่ว่างจะให้ควานนัทเอาออกมาแทนแต่สายฝนฮะ ฉลาดไม่ยอมมาครับทำท่าตัวเองเจ็บขา เจ็บขาจริงๆครับเขาไม่ได้ทำท่านะหนึ่งควานต้นพูดไปแต่ก็หายแล้วนะครับผม พอหายแล้วก็ซนเลยครับเอานิสัยไพวันมาใช้แล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย มุดหน้ามุดหลังนะครับผม ในรอบเดือนนี้นะครับวันแรกเลยนะครับจะพาไปทำงานอยู่วัดคนอื่นเขาไปอยู่งานช้างสุรินทร์หมด ส่วนสายฝนไปอยู่วัดไม่ได้ไปกับเขา <laughs> แต่ฝนบอกปีหน้าเดี๋ยวหนูไป ปีนี้หนู ยังเล็กอยู่ ไปไม่ได้เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวหนูไปเอง <laughs> นะฝนนะ เฮ้เฮ้เดี๋ยวครับอันนี้คืออยู่บนหัวแม่กำไรนะครับผม ดูครับ เฮ้เฮ้ ตอนควานนัดเอามานี่ขาเดินเดี้ยงเลยครับคลิกคลิกคลิก เขาทำคือนะครับสายฝนนี่หรือไม่อยากไปกับควานนัดก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ควานต้นลองเอาออกมาดูครับ วิ่งเลยครับดูสิเจ็บขาหายเลยครับ ภายในสามวันสี่วันนี่หายเลย <laughs> สุดยอดครับสุดยอด <laughs> เหนื่อยครับ ต่อแหลจริงๆเลยสายฝนนี่ ดูครับเออนานๆได้ออกทีสายฝนบอก จริงๆครับเวลาควานนัดจะพาเอาออกนี่สายฝนนี่รู้สึกแปลกแล้วก็เป็นนั่นเป็นนี่เลยดิ เอฟ ซี เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สายฝนวัดป่าอาเจียงด้วยนะครับ ช่วงนี้แม่ๆเพราะ เอฟ ซี ไปดูช่องใหญ่ๆกันหมดนะครับเพราะเขาไปงานช้าง <laughs> สายฝนเลยไม่เงียบเลย เยอะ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 สองห้า เออ เบอร์เกลที่โกวัด นะครับเสาห้าครับไหนเสาห้าโกนาแล้วเสาห้าแน่ นะครับบ้านเสาห้าครับดูชมรมทำอะไรกันนะครับนั่น <laughs> เสาห้าก็เอาไปลามทุ่งครับ
นานๆได้ออกที วิ่งให้เต็มที่ไปเลย
ดูครับมุดซ้ายมุดขวาครับ อืม ที่ควันต้นเอาออกนี่ขาไม่มีไม่มีเจ็บครับไม่มีเจ็บ
ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ยอมให้มอไซค์แซงครับนี่ ไม่ยอมให้แม่ขวานแซงครับ
แซงก็ได้
นิสัยเขาอย่างนี้เอง เขาจะรู้เสียงรถทุกคันของควานต้นนะครับผม ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถกระบะรถขนหญ้าเนาะเขาจะจำเสียงได้แต่ยินเสียงมาเนี่ยร้องโอ้โอ้เลยรู้แล้ว เสียงมอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับผมคันอื่นมาปกติแค่ทักทาย แต่ถ้ารถควานต้นนะครับไม่ว่าจะใครขี่ขี่มาเนี่ยรู้เลยจะไม่ยอมให้แซงครับ เพราะเขาชินชามาตั้งแต่เด็กเขาเคยรู้จักมาตั้งแต่เด็กนะขี่มาเสียงทำเสียงไกลๆมากช้างนะครับผม รับรสรับกลิ่นนี่ไกลมากครับขนาดน้ำอยู่ไกลแค่ไหนก็ยังได้กลิ่นรู้ว่าน้ำอยู่ตรงไหนครับช้างนี่ยกงวงขึ้น แล้วเขาจะดูดกลิ่นประมาณ สี่ห้า โลได้ เท่าที่ดูสารคดีมานะครับผม <laughs> อย่างช้างแอฟริกานี่จับ ระยะน้ำนี่ได้เป็นสิบกิโลนะครับผมรู้ว่าน้ำอยู่ตรงไหน เฮ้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 
แซงได้ไหมอ่ะ
ก็ยังก็ยังเจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่นิด แต่ก็สู้ครับนี่สายฝนเจ็บอยู่นิดๆไปเลย
ครับ
เจ็บจริงครับเจ็บจริงนะฮะเจ็บนิด แต่ก็ไหวสายฝนบอก <laughs> ขอให้หนูได้ออกจากโคกบ้างเฮ้ยนานๆออกทีว่า พออยู่ในคอกนานก็ไม่ดีนะครับเป็นผล เสียกับช้างครับเพราะไม่ได้ออกกำลังกายร่างกายไม่ค่อยดี คือว่าเส้นยึดขายึดนะครับ อาจจะเดินไม่ได้บางทีท่านนอนแล้วก็จะจะลุกไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นกับช้างแก่ครับช้างวัยรุ่นหน่อยก็ร่างกายแข็งแรงก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับผมแต่ช้างแก่ถ้าได้นอนลงแล้วครับจะลุกไม่ได้ถ้าผูกในที่เดิมๆนะครับผมอันนี้คือ ประสบการณ์ที่เลี้ยงช้างมานะครับผม ที่มีหลายๆเชือกที่ช้างลุกไม่ขึ้นไม่อะไรนี่ก็ คือว่านี่แหละครับช้างดุช้างร้ายเข้าใกล้ไม่ได้คือหน้าที่คือผูก ที่ควานคือผูกไว้อย่างเดียวคือโยนหญ้าโยน หญ้าให้กินอย่างเดียว ทีนี้ช้างไม่ได้ออกกำลังกายนะครับผมร่างกาย ก็ไม่ค่อยแข็งแรงอย่างว่าแหละครับผม อันนี้ไม่ได้ไปเบียดเบียนหรืออะไรใครนะครับผมประสบการณ์ ควานต้นที่เคยเลี้ยงมานะครับผม ถ้าพูด ผิดหรืออะไรประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม นี่คือ รายละเอียดนิดหน่อยที่ควานต้นมีประสบการณ์เรียนมานะ จะโดยระบบยี่ทวด ฮะ จะโดยระบบไป โก้ล่ะปะจ้าง่ายเร็ว นะครับสายฝนครับ เฮ้ วันนั้นเล่นกันแรงครับขาเคล็ดเลยนี่ก็ทาโยทายาให้ก็ ดีขึ้นก็ยังไม่ถึงครับว่าหายดีเนาะก็ยัง ขยิกขยิกอยู่นิดนิด สังเกตดูนะครับผม แต่ก็อาการดีขึ้นก็ หายเป็นห่วงไปครับผม ตอนแรกควานต้นก็เป็นห่วงนึกว่าเหยียบตะปู ล้างน้ำถูขาดูไม่มีตะปู คิดว่าเออน่าจะขาเคล็ดแหละ เขาเล่นกันแรงกับไพวันเนาะ ครับผม ก็ห่างหายไปนาน นะครับ เนื่องจาก ขวานติดภารกิจเกี่ยวข้าวนะครับผมตากเกี่ยวเสร็จก็ไม่ได้ขายนะเพราะข้าวราคาถูกมากครับกิโลละเจ็ดแปดบาท เจ็ดแปดบาทนี้ราคาเมื่อสิบปีที่ที่แล้วนะครับ รัฐบาลปีสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วราคานี้ครับในทุกวันนี้ก็ยังราคานี้อยู่เลยครับ คือว่าราคานี้ห่วยแตกมากครับผมราคาข้าวนี่ก่อนต้นก็ไม่ได้ขายหรอกเพราะปีนี้ช่วงทำนาแล้ง แต่บาฝนช่วง ไอ ข้าวออกท้องครับท้องออกรวงเงี้ยกำไร มา กินอะไรเยอะ นี่หากินริมทางไปเรื่อยครับ ฮัลโหลมา เออ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายฝนวัดป่าอาเจียงนะครับผม วันนี้พามาดูช้างงาอีกเชือกนะครับผม ตอนนี้เพิ่งมาทำงานอยู่ในวัดเป็นวันแรกนะครับ ชื่อพลายชุมพลนะครับผม นี่ เป็นช้างงาสวยมากอีกเชือกหนึ่งครับเชื่องครับไม่ค่อยดุเท่าไหร่ครับ นี่ครับผม
อ่ะหันหน้ามาสิลูก ดูกล้องดูกล้อง
นี่ครับความสามารถของ ช้างครับ ชื่อพลายพลายชุมพลครับพลายชุมพลนี่อยู่ติดสตึกกับท่าตูมครับ
ไป ไปเนี่ย ยืนแล้วแล้วให้พี่ข้างให้ นี่อันคนนี้มักคักเริ่มสร้างนี่
ครับเขาจับเลยครับตาขวัญก็เพิ่นให้เขากับเขาเลยบ่ต้องย่านแล้วครับ
มีกี่ตัวมันขึ้นมันขึ้นทุกตัว
ดีแล้วคันเขาให้ไกลได้ก็ไกลเลยบ่เป็นหยังดอกคันว่าเขาก็บ่ให้ไกลนี่อย่าไปไกลเลยสร้างมันอันตรายครับ
เออ
ครับ
โอ้มาแข้ง
โอ้ยอย่าสั่นอยู่นี่แล้วบ่ต้องไปเฮียนดอก
โอ้มาแข้ง
เออน่ะอยู่นี่บ่ ตาเลี้ยงสร้างอยู่นี่แหละท่าน
ให้หัดหัดเจ็บเพิ่นแหน่ครับแม่เออหัดหัดเจ็บเพิ่นแหน่จากแบ่งห้าร้อยเก้าเก้าก็ได้
อืม เออแบ่งร้อยแบ่งพันเก้าๆกับเป็นหยังครับ ว่ามาสร้างหูเว้าเว้ย
ติดกันเด้อ
อ่ะเก็บแล้วลูก ครับก็ เนี่ยให้ติป อ่ะเก็บบ่ได้นี่เก็บให้ท่าน
เร็วเร็วเร็ว
เออ
เออบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยอย่างเงี้ยเราเราคุยเรื่อง
อืมมารถรถท้องช้างเบิ่งรถรถท้องช้างได้ครับรถให้พารถท้องช้างมาลูกปะจะเรียนกางเกงไม่ต้องกลัวลูกจะได้เรียนกางเกงความแข็งแรงรถท้องช้าง
คนโคราชคนโคราช
โคราชบอกโอ้ยโคราช
โคราชคนนางรอง
โอ้อยู่แถวนางรองนี่เนาะ
จ้า
เออนี่ครับคนโคราชเนาะ ครับ
แต่นี่ก็อยู่นี่แหละบ้านโนนทรายเนี่ย
นี่โนนสายโอ้ยชุมพลนี่นะ
จ้าชุมพลนี่ล่ะ
เออครับ ผมกับคนนี้คนละฝั่งมุนนี่ บัดยังนี่
บัดย่าง
บัดยังบ่พิลมนี่ครับ
โอ้บัดย่างมาพี่โลมันคู่ปอปีแล้วก็ไปสอนอยู่นั่นอยู่ในกะร้านนั่นน่ะล่ะ
แมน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 ครับเออ ครับ
อาจารย์ปอปี
โอ้มู ครับ มูโซลัดนี่
จ้า ฮัลโหล
ค่ะ
เออให้อาหารช้างได้ครับทำบุญกับช้างได้นั่งช้าง
ครับผมนำถ่ายรูปช้างได้นะครับผม ทำบุญป้อนอาหารช้างได้ครับผม
ร้อยหนึ่ง
นั่งสองคนครับนั่งได้ทีละสองคนนะครับผมนั่งช้างรอบศาลาเอราวัณนะครับ
น้องมนต์ไหมลูกไปหลอดปะ
นั่งไหมนั่งไหมลูก เอะเจียวกันนะจีเนอะกี่ รถ
เออยายอุ่มไปไปหลอด
อืม
อุ้มมา
ไป
เออมาเลยมาเลย
คนไหนคนไหนจะขึ้นขึ้นช้างจ้ะ เออเดี๋ยวนึงแป๊บนึงให้เขา
เดี๋ยวเรารอด
รถก่อน
ช้างไปเผื่อจะถูกวันที่หนึ่งมันไป
ให้อาหารช้างได้พี่
ทำบุญป้อนอาหารช้างได้นะครับช่วยเหลือช้างตกงาน
มาคนนี้ก่อนก็ได้พี่
นี่ก็เป็นช้างเป็นช้างวัดครับนี่
เราจะศรัทธาครับผม
ครับผม
เอาไปพาต้นน้ำไป
ดูครับนี่น้องสายฝนกำลังกินนมแม่อยู่เลยครับผม วันนี้ก็ สายฝนมาทำงานอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้ไปงานช้างกับเขาตัวเล็กอยู่นะครับผม
โน่นทำบุญไป
ครับผมช่วยเหลือช่วยเหลือช้างตกงานครับ นี่เป็นช้างวัดเลยครับนี่เป็นช้างวัดป่าเจียง เชือกนี้ครับผม
อ่าหนูคนรู้จัก
ช่วยเหลือครับให้อาหารช้างตามกำลังศรัทธาครับผมแล้วก็หยดใส่บาตรครับยกมืออธิษฐานเอาลูกแล้วก็หยิบมาเลยหยิบมาเลยทำบุญหยดใส่บาตร อธิษฐานเอาลูก ครับผมหยิบเอาเลยลูกหยิบกี่อันก็หยิบเลย ครับผม
สองสอง
หยิบมาเลยสองสามอันสี่อันเลยลูก สน
ตัวตัวผู้ตัวเมียครับตัวนี้
นี่ตัวเมียครับตัวเมีย
กี่กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
นี่สองสองขวบสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับ
ตัวนู้นแล้วครับ
ตัวนั้นปีห้าเดือนครับ
โอ้ยจะเท่าต้นน้ำเลยลูก
น่าละปีปีห้าเดือนครับผมชื่อสายฝนครับชื่อสายฝน แม่เขาชื่อกำไล เป็นช้างวัดครับ เข้าไปถ่ายรูปได้จับได้สัมผัสได้ไม่ดุครับผม นี่ช้างไม่ดุครับอยู่ในวัด นี่ครับ